เป่านกหวีดยาวเริ่มทำการแข่งขัน ส่งกลับมาที่วิสิตอยู่ที่สันทิติอายกลับมาถึงหมายเลข3ธีรยุทธไปติดทางด้านเอกรัตน์ ไอ้สันทิติ เอกรัตน์เข้าไปสกัด ออกครับ
จังหวะเข้ามายกขา แล้วเหมือนกับ ขาญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ก็อันตรายก็เป็นลูกฟรีคิกของสโมสร
เป็น
นาเพลง KFC
พลัมเดี๋ยวก็โทษ
วันนี้สงสัยรองนายกไม่เอาสตังมาไม่เลี้ยงไก่ทอด
ไม่วันนี้ท่านรองนายกไป เช็คกับแม่ค้าแล้วว่าไม่ต้องขาย เว้นสักวันเอกรัตน์ตาดยาวไปแล้วพระรุ่นล้นออกหลังครับ เด็กเก็บบอลก็หลบ
ถ้าแต่งชุดขาวมองไม่ออกว่าลูกฟุตบอลหรือเด็กเก็บบอล
ภูมิวิทย์ทิพย์รักษา
แต่ว่าตรงนั้นโอ้โหเราทำ <laughs> เขาก็เลยไป
หกเด็กเรา อยู่ที่ปารเมศ แทงกับบานไม่ถึงครับทางด้านหมายเลข3ธีรยุทธ์ ไม่แล้วไบรอันมิวนิกณรงค์ ผมไป ดาดออกมา อยู่ทางด้านโดนใครแทงกันไปเอาละครับนนทวัฒน์จ่ายไปที่ทางด้านหมายเลข7ยังได้อยู่เวียดเจ้งธนวัฒน์ไปเองจัดเข้ามาตรงกลางอยู่ที่กฤษณะ ยกกลับมาจะติดทางด้านสันติติ อยู่ที่วิสิตวิสิตล็อกเข้าด้านในไปติดทางด้าน พันธวัฒน์พันธวัฒน์ยังได้อยู่ ลากขึ้นไปเองมองเพื่อน โดนแย่ หายเข้ามาอยู่ที่กฤษณะ แทงกลับไปถึงหริตกฤษณะหริต ใช่ไหมท่าน มาที่เอกรัตน์ เอกรัตน์จัดยาวไปถึงพันธวัฒน์ทันไหม ออกครับเป็นเรื่องทุ่มทางด้านโดนไทย สัญญา สายัน ทางด้านหมายเลข7ปรเมศ แย่งกันอยู่กับกฤษณะบอลมาถึงฮาริสฮาริสจ่ายตัดไปถึงอภิเชษบอลอยู่ที่เอกรัตน์ตามมาเก็บไว้ได้ มองจังหวะมองเพื่อน เรียกจี้ขึ้นไปไปได้ครับเอกรัตน์ กลางมาตรงกลางไปติดทางด้านภูมิวิทย์ยกกลับมาถึงนันทวัฒน์นนทวัฒน์ ยก ไปติดทางด้านอภิเชษ แทงมาที่ณรงค์ ลงยกยาวไปติดสัญญาอยู่ที่วิสิต วิสิตใจออกด้านข้างภูมิวิทย์ ยังอยู่ที่นนทวัฒน์เอาแล้วครับนนทวัฒน์ได้ <coughs> วางไว้ให้ออกได้ทุ่ม ผมไปถึงทางด้านหมายเลข2ปรเมศยกมาติดธนวัฒน์ ออกด้านข้างไปที่พันธวัฒน์ โอ้นาเพลงนี่วัดเยอะ ธนวัฒน์พันธวัฒน์ ต่างได้ ออก เป็นลูกทุ่มทางด้าน นาเพลง เอกรัตน์ เอาครับไปได้ยกไปติดทางด้านหมายเลข3ยังครับลงไม่ออกแย่งกันอยู่ โดนบาเยิร์นบังครับมองไม่เห็น
นี่เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา
เอาละไปลูกทุ่มทางด้านนาเพลงโดยฮาริส ทุ่มไปหน้าประตูโมงสกัดออกมาภูมิติดทางด้านหมายเลข3ณรงไปแล้วไปแล้วณรงติดปีกบินดุด
ยิงคาดไปคนตาเรา
ติดตลอดจากกลับไป จ้า
เล่นไอ้ตรงนั้นไหม
ล้น ออกหลังพัดบอลออกหลัง
มันตรงนั้นแล้วมึงเป็น
ลูกนี้เสียวครับเพราะแสงแดดมันแทงหวานด้วย
นี่ต้องนาเพลงพี่น้องชาวนาเพลงก็ปรบมือให้กับณรงค์ทองเกลี้ยง เล่นตั้งแต่เปิดสโมสร ปีนี้ยังเล่น แก่กว่าสโมสรอีก โบกออกมาทางด้านวิจิตรบอลเลยไปถึงพันธวัฒน์ ยกมาหน้าประตูวิจิตรตั้งรับ
แล้วก็
เข้าไปเลยเอาละครับฮาริสมายาเจียวครับหมายเลข14
เป็นประตูไปแล้ว ผู้ช่วยผู้ตัดสินได้ยกมือว่าเข้าไปแล้วนะครับเพราะอยู่ตรงเส้นพอดีนะครับ เขาจะแม่นจะอะไร
ฮาริสมองกับจอกข้างไหนไม่รู้ มองแล้วลูก มาเพื่อกับนากับลั่นโยกกันได้ ครับเริ่มเล่นใหม่ทางด้านเดินใคร สกอร์เปลี่ยนด้วยครับสกอร์บอร์ดเปลี่ยนด้วยลูก หนังลืมเลยลืมหมด เอาพันธวัฒน์แทงขึ้นมาถึง จีรวัฒน์ไปเองไปคนเดียวเข้ามาตรงกลางไม่มีใครมองก็ออกหลัง เกือบไปแล้วเกือบปืนลั่นใจ ธีรยุทธ์ ฮะ ใช่หน้าเพลงเวอร์
บ้านเราเด็กคนช่วย
เอาเหล็กนึ่งมาใช่ให้หน้าเพลง
เดี๋ยวบ้านเราช่วยเราว่า
โอ้โหมาใช่ให้จบเลย ยกมาหน้าประตูณรงค์มงออกหลังครับ เอาลูกการเปลี่ยนตัวได้นะครับทางด้านดอนไค
ไปเรียนไป
เอาธีรวุฒิเมฆาหมายเลข2ออกครับแล้วก็ปิยวัฒน์เหลื่อมแก้วหมายเลข3ลงไปแทนนะครับ ครับเรียบร้อย ตั้งเตะจะเขตประตู ภูมิวิทย์ยกมา ไอติดทางด้าน เจตริน ยังอยู่ที่สันติติ แต่กลับมาที่จีรจุด สันติติยังได้ครับ ปาดไปไปถึงทางด้านปิยวัฒน์ไปแล้วครับปิยวัฒน์ควบจีปิยวัฒน์อภิเชษโอ้โห เอาครับ
ฟาวแน่นอนครับตรงนี้นี่เข้าไปชนข้างหลังนะครับ
เพิ่งลงไปเมื่อกี้ ก็ธรรมดาครับฮิปโปชนกับยีราฟ
ญาติทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงครับฟื้นเร็ว
ลุกเร็วครับเด็กรุ่นนี้ลุกเร็ว ถ้าเหมือนอาจารย์พีเผือกนี่ลุกช้า ค่อยๆลุก
แล้วก็ฝ่ายลูกขอกำแพงครับให้กำแพงถอยห่างไปในระยะ
10 หลา
อาจารย์บรรพตบอกได้แต่คุณต้องฟังเสียงนกหวีดผม คนที่มีสิทธิ์ขอก็คือฝ่ายรุกเท่านั้นนะครับ
สันติติได้เรียกไปติดสัญญาปัดกลับมา ตามมาเก็บก่อนยังอยู่เอากับภาริศอยู่ที่สัญญาสัญญาวงสุวรรณยกไปหน้าประตูอภิเชษขึ้นบอกไม่ได้สัญญาวงอีกที บอลอยู่ทางด้านเอกรัฐ ปาวัดสันติติ
จังหวะนี้เข้าผิดจังหวะครับไม่โดนลูกนะครับ
เป็นลูกไปคิกทางด้านนาเพลง
ตอนนี้ DJB อัดวิดีโอนะครับ
โดย ณรงค์ทอง